ก็ เป็นการพักผ่อนนะครับทุกร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าสุดยอดมากๆที่จะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดูนะครับอิจฉาคนที่เขามีบ้านใกล้ๆ สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินครับผมก็นำบรรยากาศ ตอนนี้จะเป็นเรียกว่า Big Hollow นะครับทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับผมก็ก็ มา เอาเรือ ก็ เป็นการพักผ่อนนะครับทุกคน ก็คิดว่าเป็นน้ำที่ สะอาดอะไรเงี้ยไหลลงมาจากเขานะประมาณบ่าย บ่ายสองโมงนะครับทุกคน ก็เป็นเวลาที่ วันนี้อากาศดีมากๆนะครับผมทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วยครับไม่ค่อย สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินครับผมก็นำบรรยากาศ ตอนนี้จะเป็นเรียกว่า Big Hollow แล้วออกไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาจอดเคียงข้างกันนะครับ คงจะไปจอดเคียงข้างกันตรงนั้นเลยนะครับผมทุกคน ก็มีคนที่มีบ้านอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆนะ ยอด เรือลำเจ้านั้นนะครับผมเพิ่งเพิ่งมานะวันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลา บรรยากาศนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับนี่คือ Big Hollow นะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ให้ผมพูดว่าอะไรดีล่ะก็คือห้วยนะขอบคุณมากครับ บรรยากาศนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับนี่คือ Big Hollow นะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ให้ผมพูดว่าอะไรดีล่ะก็คือห้วยนะครับคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวไปนี่จะเป็นเกาะนะทุกคนตรงนี้ฝั่งนี้เป็นเกาะ เกาะเล็กๆนะครับผม ก็นำบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมครับผม ดูนะก็จอดตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จอดเรือจอดอะไรนะ ก็มีความสุขของเขาไปนะครับผมเราก็ ก็คิดว่าเป็นน้ำที่ สะอาดอะไรเงี้ยไหลลงมาจากเขาแล้วออกไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาจอดเคียงข้างกันนะครับ คงจะไปจอดเคียงข้างกันตรงนั้นเลยนะครับผมทุกคน พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผมให้ทุกคนเห็นวันนี้จะค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับทุกคนแต่ปกติจะเยอะยาวเป็นพืชแล้วครับเพราะก็มีตรงนี้นะ บ้านอยู่ติดทะเลตรงนี้นะ เป็นพักผ่อนอย่างดีมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ เรือลำนั้นก็ เรือลำเจ้านั้นนะครับผมเพิ่งเพิ่งมานะ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาก็ออกไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาจอดเคียงข้างกันนะครับ คงจะไปจอดเคียงข้างกันตรงนั้นเลยนะครับผมทุกคนก็ออกไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาจอดเคียงข้างกันนะครับ คงจะไปจอดเคียงข้างกันตรงนั้นเลยนะครับผมทุกคน ก็คิดว่าเป็นน้ำที่ สะอาดอะไรเงี้ยไหลลงมาจากเขานะ ก็ เป็นการพักผ่อนนะครับทุก ก็มีคนที่มีบ้านอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆนะ ยอด นะครับทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับผมก็ก็ มา เอาเรือ ดูนะก็จอดตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จอดเรือจอดอะไรนะ ก็มีความสุขของเขาไปนะครับผมเราก็ ก็มีคนที่มีบ้านอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆนะ ยอด ไปจอดแล้ว ก็จะไปจอดใกล้ๆกันแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ฮะเขามีจะเป็นห้วยๆแบบไม่ค่อยมีบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าสุดยอดมากๆที่จะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดูดูนะครับอิจฉาคนที่เขามีบ้านใกล้ๆนะ ดูนะก็จอดตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จอดเรือจอดอะไรนะ ก็มีความสุขของเขาไปนะครับผมเราก็ นะครับทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับผมก็ก็ มา เอาเรือเรือลำเจ้านั้นนะครับผมเพิ่งเพิ่งมานะ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลานะครับทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับผมก็ก็ มา เอาเรือ ทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผมให้ทุกคนเห็น วันนี้จะค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับทุกคนแต่ปกติจะเยอะยาวเป็นพืชแล้วครับเพราะก็มี ไหลลงมาจากเขาลำนู้นลำนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เป็นจุดพักผ่อนของชาวโอคลาโฮมาแล้วก็สี่รัฐนะครับ ในอเมริกานะครับผมนะครับทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับผมก็ก็ มา เอาเรือ เป็นห้วยๆแบบนี้ใช่ไหม ก็จะมีหลายห้วยห้วยห้วยแต่ละห้วยก็จะมีจอดเรือแบบนี้นะครับ ทุกคน ลักษณะการมาพักผ่อนนะครับผม มีเจ้านี้ก็มาอีกแล้วครับคนก็มีความสุขนะ ถ้าใครแบบว่าแบบเหนื่อยมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือก็มีความสุขนะ ก็ดู ดูเข้ามาเล่นนะครับ ทุกคนก็จอดเรือนะครับ บรรยากาศนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่คือ Big Hollow นะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ให้ผมพูดว่าอะไรดีล่ะก็คือห้วยนะ ก็คิดว่าเป็นน้ำที่ สะอาดอะไรเงี้ยไหลลงมาจากเขานะ ก็มีคนที่มีบ้านอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆนะ ยอด มีหลายแพนะ มีหลายแพนะครับผม ก็ ครับคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะยาวไป นี่จะเป็นเกาะนะทุกคนตรงนี้ฝั่งนี้เป็นเกาะ เกาะเล็กๆนะครับผม ก็นำบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมครับผมก็มาพบมาพบเพื่อนนะโอเค พอเขามาพบเพื่อนแล้วเขาก็โอเค วันนี้เอาเรือออกไปนะอะไรเงี้ยนะครับผมทุกคนนี่นะฮะเจ้านี้ก็มาอีกแล้วนะครับผม วันนี้เอาเรือมีหลายแพนะ มีหลายแพนะครับผม ก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าสุดยอดมากๆ ที่จะพักผ่อนอะไรเงี้ยนะครับผม ดูดูนะครับอิจฉาคนที่เขามีบ้านใกล้ๆก็มาพบมาพบเพื่อนนะโอเค พอเขามาพบเพื่อนแล้วเขาก็โอเค วันนี้เอาเรือออกไปนะอะไรเงี้ยนะครับผมทุกคนนี่นะฮะเจ้านี้ก็มาอีกแล้วนะครับผม วันนี้เอาเรือมีหลายแพนะ มีหลายแพนะครับผม ก็แล้วออกไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาจอดเคียงข้างกันนะครับ ก็คงจะไปจอดเคียงข้างกันตรงนั้นเลยนะครับ ผมทุกคน ก็คิดว่าเป็นน้ำที่ สะอาดอะไรเงี้ยไหลลงมาจากเขานะครับ ทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับ ผมก็ก็ มา เอาเรือเป็นห้วยๆแบบนี้ใช่ไหม ก็จะมีหลายห้วยห้วยห้วยแต่ละห้วยก็จะมีจอดเรือแบบนี้นะครับ ทุกคน ลักษณะการมาพักผ่อนนะครับ ผม มีเจ้านี้ก็มาอีกแล้วครับ บรรยากาศนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่คือ Big Hollow นะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ให้ผมพูดว่าอะไรดีล่ะก็คือห้วยนะ ทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ผมให้ทุกคนเห็น วันนี้จะค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ ทุกคน แต่ปกติจะเยอะยาวเป็นพืชแล้วครับเพราะก็มีนะ ดูนะก็จอดตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จอดเรือจอดอะไรนะ ก็มีความสุขของเขาไปนะครับ ผมเราก็ ก็ เป็นการพักผ่อนนะครับทุก ทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผมให้ทุกคนเห็น วันนี้จะค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับทุกคนแต่ปกติจะเยอะยาวเป็นพืชแล้วครับก็มี ก็ เป็นการพักผ่อนนะครับทุก บรรยากาศนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับนี่คือ Big Hollow นะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ให้ผมพูดว่าอะไรดีล่ะก็คือห้วยนะครับทุกคน ชื่อ Big Hollow ครับผมก็หลายคนที่มา หยุดนะครับผมก็ก็ มา เอาเรือ ไหลลงมาจากเขาลำนู้นลำนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เป็นจุดพักผ่อนของชาวโอคลาโฮมาแล้วก็สี่รัฐนะครับ ในอเมริกานะครับผมมีหลายแพนะ มีหลายแพนะครับผม ก็ สวัสดีครับทุกคนครับผมเฉินครับผมก็นำบรรยากาศ ตอนนี้จะเป็นเรียกว่า Big Hollow ไปจอดแล้ว ก็จะไปจอดใกล้ๆกันแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ฮะก็มีจะเป็นห้วยๆแบบไม่ค่อยมีบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ ดูนะก็จอดฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จอดเรือจอดอะไรนะ